สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะแล้วก็สวัสดีหนุ่มน้อยคนนี้ครับชื่อว่าน้องพีมนะฮะโอ้สวัสดีครับนะฮะครับ
พีมครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคก็วันนี้น้องภีมครับเดินทางมาจากไหนนะ
บางบ่อครับ
บางบ่อนะฮะก็คือฝั่งพระแดงโน่นนะใช่ไหมฝั่งสมุทรปราการ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับสมุทรปราการ
ใช่ฮะนะครับก็เป็นคนหนึ่งครับที่ชอบเจาะเหมือนกัน
ครับ
นะฮะ เจาะอะไรมาบ้างเจาะหูเจาะจมูก
ครับผมแล้วก็เจาะตรงกลางไปรอบหนึ่งเอาออก
นะครับ เอาออกไปแล้วนะครับแล้วก็มีตรงสักตรงไหนบ้าง
สักมีแค่ข้างหลังครับนิดๆหน่อยๆใช่
ข้างหลังนิดๆหน่อยๆแต่ยังไม่เยอะแต่ว่าโครงการก็คงจะมีต่อไป
ครับผม ใช่ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ทำงานอะไรฮะ
ครับผม เรียนครับเป็นนักศึกษาครับ
อ๋อเป็นนักศึกษาเหรอปีไหนฮะ
ใช่ ปีสามกำลังขึ้นปีสี่
ปี3จะขึ้นปี4แล้วนะครับก็วันนี้ก็มาเจอพี่แจ็คเพื่อจะเจาะอะไรครับ
ใช่ครับ เจาะปากซ้ายขวาครับ
เจาะปากซ้ายขวาข้างล่างนะครับพร้อมหรือยัง
พร้อมพี่
พร้อมนะฮะ
ได้ครับ
สถานะเป็นยังไงบ้างโสดไปตอนนี้
โสดครับ
โอ้โอเคนะฮะเขาอย่างหนุ่มอย่างเราเนี่ยฮะทรงอย่างนี้ไว้ผมยาวแบบนี้เขาเรียกว่าหนุ่มทรงอะไรฮะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนพี่โจรหรือเปล่า <laughs> น่าจะโจรนะ
เหรอ
ครับ
พี่นึกว่าแนวร็อกไม่ใช่เหรอ
เพลงอย่างนั้นก็ฟังพี่ก็ ไม่รู้เหมือนกันเขาจะเรียกแบบไหนก็ตามใจเขา
นะแต่เราชอบผมยาว
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะชอบผมยาวแล้วก็ชอบเจาะชอบไว้แบบนี้นะฮะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
มีคนถามไหมว่าเจาะจมูก มันเป็นยังไงเจ็บมากไหมอะไรมีคนถามไหม
โอ้โหพี่ตอนเจาะจมูกเจ็บมากแบบ
เจ็บมากเลยนะฮะ
หน้าเบ๋เลยแบบอ่ะใช่
หน้าเบ๋เลยนะ โอเคครับอ่ะนะเดี๋ยวมาดูการเจาะปากของพี่ดีกว่านะครับนะพร้อมกับน้องพีมมาตามเขามาครับน้องพีมบางบ่อนะโอเคครับลุยเลยครับ
ได้ ครับผม ครับผม
โอเคครับนะฮะเรามาดูกันว่าหนุ่มคนนี้นะฮะบอกว่าพี่แจ็คถ้าผมเป็นลมพี่อย่าว่าผมนะครับ เพราะผมเคยเป็นลมมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะเจาะอะไรมานะเป็นลม
เนี่ยแหละพี่
เจาะปากนี่นะโอเค
ใช่ มันหารูออกไม่เจอ
แล้วรู้ออกไม่เจอด้วยอ่ะโอเคครับนะฮะคราวนี้มาเจาะกับพี่แจ็คนะฮะอุตส่าห์มาคือติดตามพี่มานานแล้ว
ใช่ ใช่เลย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับนะติดตามกันมานานครับเราพร้อมแล้วนะฮะ
ใช่ พร้อมครับพี่
ลุยครับนะฮะ ห้ามใจเต้นนะ โอเค เข้ามาลงนิดนึงครับโอเคขยับมาหน่อยโอเคใกล้กันที่สุดนะครับ ทำปากเผยออย่างเดียวไม่อ้านะครับเดี๋ยวพี่จับเองนะครับ โอเคผ่อนคลายนะครับ
ครับ
แค่นี้เองนะครับนะเสร็จแล้วนะครับ หนีบเนื้อไหม
อืม
ไม่หนีบนะครับน่าจะหนีบครีมครับนะ
ครับ
ก็เป็นคนหนึ่งฮะที่ตื่นเต้นไม่เบานะฮะเพราะว่าประวัติเคยเป็นลมจากการเจาะมาแล้ว
<laughs>
มาดูคราวนี้ว่าเขาจะเป็นลมไหมนะครับนะ โอเคพี่ปล่อยนะครับ
อ่ะ
โอเคไม่ฟิตจนเกินไปนะฮะก็โอเคอ่ะยกกระจกดูครับนะฮะหนึ่งจุดครับเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวพี่อธิบายนิดหนึ่งฮะขยับมายกกระจกขึ้นมองหน้าตัวเองไม่ต้องยืดยิ่งสูงกว่าพี่อยู่นะฮะโอเคก็คืออย่างนี้ครับนะฮะถ้าเราเจาะแล้วนะฮะนะ
ครับพี่ อืม
มันบีบเนื้อเราเกินไปมันจะไม่ส่งผลดีนะครับนะถ้าอย่างนี้ใส่สบายแล้วก็หายไวนะครับโอเคนะครับนะโอเคอ่ะถูกใจไหมดูแรก
เอาครับ ได้ครับพี่
ได้นะฮะ
มันโดนฟันนี่ถือปกติครับพี่
มันต้องโดนฟันดิเพราะเรามีฟันอยู่ข้างในนะฮะครับเราจะไปโดนตรงไหนล่ะ
อ๋อ แต่ถ้า
ครับ
พอใส่ห่วงมันก็ไม่โดนถูกไหมพี่
โดนเหมือนกันครับมันก็เสียดสีฟันอยู่นะครับมันไม่เป็นไรอยู่แล้วครับนะเอาเดี๋ยวพี่ให้ดมยารอบหนึ่งนะครับ
อืมอืม ได้ครับ
ก่อนที่จะบ้วนนะครับ โอเค เดี๋ยวเจาะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ครับพี่
อมก่อนนะครับ ครับโอเค อ่ะนะฮะดอกนะดอก รูหนึ่งครับนะฮะสำหรับน้องภีมนะฮะเป็นรูที่สองนะครับนะ
ครับ
แค่เผยอปากอย่างเดียวนะครับนะไม่ต้องอ้าปากกว้าง
ครับพี่
สุดตัวลงมานิดนึงโอเคนะครับเพราะเราสูงเกิน พร้อมนะครับ
สบายพี่
ความนั่งลงครับ ครับ ก็เรียบร้อยครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะครับ หวังว่าคงไม่เป็นลมให้ คนที่ถ่ายทำเห็นนะฮะ น้องแอมครับถ่ายทำให้นะครับใครไม่รู้จักก็ต้องไป search ดูทางอินเทอร์เน็ตแล้วล่ะแอมเขาดังใช่ไหมแอม อ้าปากพี่โอเคครับจับนิดนึง ถูปากได้เลย สบายสบาย มือกล้องนะครับเป็นสาวสวยปี3ใช่ไหมแอม
จะขึ้นปีสี่แล้วค่ะ
โอ้โหจะขึ้นปี4แล้วครับท่านผู้ชมนะฮะครับโสดโสดนะฮะสวยมาก หน้าตาในระบบสวย โอเค โอเค โอเคหุบปากครับนะ โอเคได้ครับ
พี่ได้ผมก็ว่าได้
เพราะการเจาะคู่นี้มันเป็นอะไรที่ยากเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าเนื้อคนนี้มันจัดระเบียบยากนะฮะนะครับ เพราะว่ายิ่ง ถ้าเบี้ยวนิดเดียวนี่ถือว่า เบี้ยวอยู่นะแต่ว่ามันจะหาแบบเป๊ะมากเป๊ะ 100% มันไม่ได้ครับ ที่ดูนี่นะครับความหน้าลงนิดนึงโอเคประมาณนี้นะครับ ดูการจัดระเบียบดูครับ อ้าปาก โอเคข้างในคู่นะครับหุบปากครับ โอเค พี่ให้ดูนะฮะ พี่ว่า ถึงกับ 85% นะฮะถึง 90% ครับโอเคดูครับนะ
ครับพี่
ดูนะฮะดูข้างในฮะคราวนี้เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะครับข้างในมันจะตีคู่เห็นป่ะถ้าเราจับเนี่ยมันจะตีคู่เลยนะ
ครับ
โอเคพอเราวางมันก็จะเป็นคู่กัน โอเคไหม ตรงนะฮะนะ โอเคนะตรงนะครับนี่เราลองทำมือดูฮะ โอเคมันก็ได้สัดส่วนอยู่โอเค
ครับผม
ให้น้องแอมดูดีกว่าเป็นพยานแอมตรงไหมน้องว่า
ค่ะ
ตรงนะฮะนะโอเคครับเป็นยังไงมันเจ็บมากไหม
ไม่เจ็บพี่
ไม่เจ็บเลยเหรอ
มันจะเจ็บตอนที่แบบจิ๊กเข้าไปแค่นั้น
อ๋อตอนที่จะเข้ากับออกนิดหนึ่งนะเจ็บใช่ไหมฮะนะ
ใช่ครับ มันเหมือนแบบมันมีอะไรมาผ่านปากเรา
อ๋อใช่ใช่ใช่โอเคครับก็ไม่มากไม่ถึงกับต้องเป็นลม
ใช่ครับ
ไม่ต้องไม่อายกล้องเลยปกติจะเป็นลม
ใช่
ใช่ไหมโอเควันนี้สบายมากครับนะขอบคุณฮะน้องภีมนะสวัสดีครับนะฮะ
ครับผม ครับขอบคุณครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย